สวัสดีครับ พบกับผมผู้ DIY ครับ เจอกับผมนะฮะก็จะมีไอเดียเก๋ๆในการเอาของเหลือใช้ในบ้านนะฮะมาทำให้เกิดประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในครอบครัวด้วยนะสำหรับวันนี้นะฮะเป็นไอเดียต่อยอดมาจากคราวที่แล้วนะคราวที่แล้วเราใช้ขวดน้ำพลาสติกนะครับในการทำไอเดียต่างๆ3ไอเดียแต่คราวนี้ ขวดน้ำพลาสติกอย่างเงี้ยเยอะมากๆนะวันนี้เราก็จะเอาขวดน้ำขวดใหญ่นะครับมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์กัน จะเป็นยังไงมาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับ เริ่มต้นจากการ ดูตัวถุงที่เรามีอยู่ก่อน ตัวนี้นะฮะ เราก็ นำเจ้า ขวดพลาสติกนะครับใส่เข้าไป เดี๋ยวก่อนที่จะใส่เข้าไปเนี่ยเราดีไซน์ก่อนเนาะว่าเราจะให้ตัวนี้เป็นที่นั่ง นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นเบาะเป็นแข็งนิดนึงแล้วก็มีความนุ่มของตัว วัสดุที่เราเตรียมไว้เดี๋ยวเราจะต้องทำการตัดตัวแผ่นที่จะใช้รองที่นั่งของเราก่อน โอเค กับมาร์กเกอร์ของเรา เราก็ตัดเลยนะครับ กระดาษลูกฟูกที่เราใช้นะฮะแนะนำให้เป็นลูกฟูกที่ค่อนข้าง แข็งนิดนึงนะฮะเพื่อโครงสร้างตัวที่นั่งเราจะได้แข็งแรง ถ้าหากใครมี ลังลูกฟูกที่ ไม่ค่อยแข็งเนาะอาจจะใช้หลายๆชั้นซ้อนๆกันก็ได้นะโอเค โอเค อันนี้ใครที่ จะใช้ได้ทั้งกรรไกรและคัตเตอร์นะครับใครไม่ถนัดก็ใช้คัตเตอร์ แบบนี้ได้สำหรับบางมุมทีนี้เราก็จะได้ตัว แผ่น รองมาเรียบร้อยแล้ว นี่ จากนั้นเนี่ยให้เรา เอา ตัวแผ่นนุ่มๆเนี่ยนะฮะ รองข้างใต้ไปก่อนเลย อยากให้นุ่มแค่ไหนก็ใส่ไปเท่านั้นนะฮะ หรือจะเป็นนอกจากตัวแผ่นโฟมแบบนี้เราใช้ตัวพวก bubble ก็ได้ bubble ที่ใช้รองกันกระแทกนะฮะแผ่นกันกระแทก แต่ bubble นี่เวลาถ้าเกิดเรานั่งแรงๆอาจจะมีตัว bubble แตกได้เนาะก็อาจจะตกใจนิดนึงเวลานั่งแล้วมีเสียงแตกของตัว bubble อันนี้ก็จะ soft หน่อย หรือถ้าใครไม่มีแผ่นตรงนี้จะใช้ ฟองน้ำแผ่นฟองน้ำหรือว่าวัสดุต่างๆอื่นๆได้อีกนะเช่นพวก กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ วัสดุที่ใช้รองเนี่ย ใส่ได้หมดเลยนี่ ทีนี้เราก็เอากระดาษ ใส่เข้าไปนะฮะข้างใน ให้แน่นเลยมาทีนี้จะเริ่มนุ่มแล้วเริ่มนุ่ม นั่งจะได้ไม่เจ็บก้นนะครับ จากนั้นเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาขวดนะครับ เราใส่เข้าไป เอาด้านปากขวดเข้าข้างในนะครับ เรียงเข้าไปให้เต็มเลย นี่ แล้วก็เรียงเข้าไปอีกชิ้น ก็จะเต็มพอดีนะครับ อันนี้เราก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆเนาะถุงบางคนอาจจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ต่างกันปริมาณของขวดก็จะใส่ลงไปต่างกันนะฮะแต่เราต้องใส่ให้มันแน่นพอดีเลยเพื่อความแข็งแรง จากนั้นเนี่ยเพื่อความแข็งแรงของตัวขวดนะครับยังมีวิธีต้องมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง เราจะต้อง รัดตัวขวดตัวนี้ให้ ติดกัน ให้แน่นก่อน พันมันด้วย เทปกาวครับ เทปกาวตัวนี้เราก็จะ พันรอบๆทีนี้เราต้อง ดึงขวดมันออกมานิดนึง ครับ จากนั้นเราก็ใช้เทปกาวตัวนี้นะครับ พัน ติด ให้แน่นเลย โอเค ขั้นตอนนี้อาจจะ ลำบากนิดนึงนะฮะถ้ามี2คนนะฮะเป็นทำเป็นกิจกรรมของครอบครัวก็ช่วยกันจับช่วยกันอะไรก็ ทำให้ทำงานง่ายขึ้นนะฮะ ด้านนี้ก็เดี๋ยว จะลองทำกัน ได้อยู่ทีนี้เราก็ค่อยๆ ขยับขวดออกมาให้เท่ากัน แล้วเราก็ โอเค ได้ เราพันตรงนี้ ให้ได้ก่อน การพันรอบแรกของเราเพื่อให้ได้รูปทรงของเขานะฮะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอา เทปตัวนี้พัน รอบไปเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้นะฮะเราก็ต้อง ดึงเทปกาวให้แน่นเลยนะฮะรัดให้มันแน่นเลยแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าเราต้องปิดฝาให้แน่นทุกขวดนะฮะไม่งั้นอากาศมันจะรั่วออกมาแล้วก็โครงสร้างของตัวที่นั่งของเรามันจะไม่ค่อยแข็งแรง โอเคอย่างนี้เรียบร้อยแล้วฮะสังเกตว่า แข็งแรงหรือยังนั่นก็คือลองบีบดูฮะ แล้วก็กดดู นี่คือเรียกว่าขึ้นไปนั่งได้เลยทีเดียว แข็งแรงปึกนะฮะ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะเอา ตัวนี้เนี่ย ใส่เข้าไปใน ที่นั่งของเราอีกรอบหนึ่ง โอเค อันนี้นะฮะเสริมนิดนึงละกันตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มความ แข็งแรงให้มันได้นิดนึงแล้วก็เราใช้ตัว เทปสองหน้าติดเข้าไปที่ตัวเบาะ ทีนี้ตัวนี้ก็จะไม่หลุดไปไหนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ไปตามสเต็ปเอาด้านนี้นะด้านนุ่มๆใส่เข้าไปด้านใน จากนั้นก็เอาตัวนี้นะครับเอาด้านปากขวดเนี่ย ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วเราก็ ใช้หูมันนี่แหละครับมัดให้แน่นหรือถ้าไม่มีก็ อาจจะต้องใช้เชือกผูกตรงปากถุงให้เรียบร้อย โอเคฮะทีนี้เราก็มี เบาะที่นั่งสตูลนะฮะนิ่มๆนะครับไว้ใช้งานแล้วก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือว่าไอเดียเนี้ยคุณเอาไปทำเนี่ยถุงผ้าก็ไม่ได้เสียไปไหนเนาะวันหนึ่งคุณจะใช้ถุงผ้าคุณก็แค่เอาถุงผ้าออกมาแล้วก็ไปใช้งานได้ส่วนขวดข้างในเนี่ยเหมือนกับฝากธนาคารไว้ก่อนฝากเอาไว้ที่นี่ก่อนเมื่อถึงเวลาคุณก็แค่เอาขวดพวกนี้ถอดออกไปแล้วก็เอาไปขายให้กับร้านรีไซเคิลได้นะฮะก็เป็นประโยชน์ที่ ยืมมาใช้นะฮะที่ทำให้ของเหล่านี้มีประโยชน์ตลอดเวลาครับผมก็เป็นเรื่องง่ายๆนะฮะลองไปทำดูตอนนี้เนี่ยผมทำเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์เอาไว้เป็น หลายชิ้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเซตเป็นมุมนั่งเล่นอะไรยังไงได้บ้างนอกจากไอเดียที่เป็นถุงผ้าแบบนี้ถุงที่เป็นถุงกระสอบแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแม้ถุงจะเล็กนะฮะแต่เราก็สามารถที่จะเอา หลายๆชิ้นมาต่อกันนะครับ แล้วก็อาจจะใช้เชือกผูกรัดให้มันกลายเป็นสตูล เป็นที่นั่งชิ้นใหญ่ได้นะครับหรือเป็นโต๊ะข้างเล็กๆนะฮะเอาแผ่นไม้มาวางลงไปแผ่นกระจกแผ่นอะคริลิกใสๆมาวางทับลงไปนะฮะก็ได้เป็นไอเดียแบบนี้เหมือนกันรวมไปถึง ถุงผ้า ถุงที่เป็นถุงใส่ผ้าที่จะไปซักนะฮะเป็นถุงกระสอบแบบนี้ นี่คุณก็สามารถที่จะใส่เข้าไปให้แน่นเลยแล้วก็กลายเป็นที่นั่งได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่ผมทำตรงนี้เนี่ยจะไปเซตเป็นมุมนั่งเล่นได้น่ารักยังไงนะฮะและใช้งานได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ โอเค อ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งฮะนอกจากการใช้งานที่น่ารักแล้วนะฮะเราสามารถที่จะเพิ่มไอเดียในการเพ้นท์ลวดลายต่างๆลงไปได้นะฮะเดี๋ยวเราเอาสักชิ้นหนึ่งมาเพ้นท์ลวดลายลงไปอาจจะใส่เป็นสัญลักษณ์เป็นหมายเลขก็ได้นะฮะเดี๋ยวเอาไหนดี ตัวนี้ละกัน ครับ เราก็ใช้ตัวเทมเพลตตัวนี้นะฮะ ที่ใช้ในการสร้างลวดลายลงไป เอาสีชมพูได้นะครับ สีแดงดี สีแดงดีกว่า โอเคตัวนี้เป็น Magic Marker ที่ใช้สำหรับเพ้นท์บนผ้านะครับสีมันจะเป็น สีที่ไม่จมนะครับเพ้นท์ลงไปแล้วมันจะ สีมันจะเด่นขึ้นมา โอเค เดี๋ยวใส่คำว่าอะไรดี โอเค เป็น DIY แล้วกันนะครับ ตัวเทมเพลตตัวนี้ก็หาไม่ยากนะครับสำหรับใครที่อยากจะหาซื้อมาใช้นะก็จะร้านพวกร้านเครื่องเขียนทั่วไปเนี่ย ก็จะมีขายอยู่แล้วนะฮะมีหลากหลายขนาดทั้ง ไซส์ตัวอักษรเล็กตัวอักษรใหญ่นะครับ ก็เลือกได้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ทำช่วยในการสร้างผลงานศิลปะงานประดิษฐ์ให้กับบ้านคุณให้มันดูดีขึ้น เผลอๆนะฮะถ้าเราทำแบบดีๆมีการเพ้นท์ลวดลายที่สวยงามนะฮะมีการทำการตกแต่งลงไปเป็นสไตล์คุณเนี่ย เผลอๆก็ทำขายได้เลยนะ นี่ เป็นเบาะที่นั่ง DIY ครับ ทีนี้ก็เสร็จองค์ประกอบเรียบร้อยสวยงามแล้วนะถ้ามีเวลามากๆเดี๋ยวจะเพ้นท์ให้เต็มทุกที่นั่งเลยนะอันนี้เราเอาเก๋ๆตรงนี้ก่อน ฟึบ ตรงนี้ก็ได้ โอเค ทีนี้เราก็ นะฮะนั่งได้สบาย มาก ตัวนี้ก็เอาของวางได้แข็งแรง โอเคครับสำหรับ DIY ครั้งนี้นะฮะลองเอาไปทำกันนะสำหรับบ้านไหนที่มีขวดน้ำพลาสติกเหลือเยอะๆแบบนี้แล้วไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับ